สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มหมีหมีเต็มไปหมดเลย วันนี้พวกเราจะมาอธิบายโค้ดอย่างคร่าวๆของโปรแกรมบอทของเรากันนะครับ ซึ่งโปรแกรมบอทของเรานี้นะครับ ไว้ใช้เล่นคู่กับเกม SiSi The Mice Catcher นะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมแนวประเภทตีหนูทุบหนูนะครับ อธิบายอย่างคร่าวๆก็คือ ถ้ามีหนูโผล่ขึ้นมาเนี่ย เราก็ให้เมาส์เราเนี่ยคลิกลงไปที่หนู หรือถ้ามีหัวใจโผล่ขึ้นมาเนี่ย ก็ให้คลิกเพื่อเก็บหัวใจครับ
ครับสำหรับ logic ที่เราใช้ทำบอทครั้งนี้ก็คือ เราจะให้เมาส์วิ่งไปที่หลุมทั้ง 9 หลุมเรื่อยๆ และกำหนดค่าสีไว้ทุกหลุม ถ้าเมาส์ไปที่หลุมไหนแล้วจับได้ว่าไม่ใช่สีที่ตั้งไว้ เราก็สั่งให้มันตีหรือทุบทันที นี่เป็นโค้ดทั้งหมดของโปรแกรมบอทของเรานะครับ
ในส่วนของโค้ดก็จะเริ่มจากให้โปรแกรมจับภาพหน้าจอเกมด้วยคำสั่ง autopie.bitmap.capture_screen โดยมีตัวแปร cap มารับค่า ต่อมาทำการเปิดรูป work.png โดยมีตัวแปร pic มารับค่า ต่อมาหาค่าพิกเซลเริ่มต้นของเคอร์เซอร์เมาส์โดยใช้คำสั่ง cap.find_bitmap (pic) โดยมีตัวแปร x กับ y มารับค่าพิกเซลที่ได้ออกมา ต่อจากนั้นโปรแกรมก็จะเริ่มทำงานโดยเริ่มจากเมาส์วิ่งมาที่หลุมซ้ายบนสุดตามค่าพิกเซล x และ y ที่กำหนดไว้ เราจะให้หลุมนี้เป็นหลุมที่ 1 และไล่ไปเรื่อยๆตามค่าพิกเซล x และ y ที่เปลี่ยนไป โดยเมื่อเคอร์เซอร์เมาส์ชี้มาที่จุดพิกเซลที่เรากำหนดตามหลุมแล้ว เราก็ได้ตั้งคำสั่งว่า cap.get_color (xy) ไม่เท่ากับค่าสีที่กำหนด คำสั่งนี้เป็นคำสั่งตรวจสอบสีณเคอร์เซอร์เมาส์เพื่อดูว่าจุดที่เคอร์เซอร์เมาส์อยู่นั้นเป็นสีอะไร ถ้าเกิดตรวจสอบแล้วว่าสีไม่ตรงกับภาพที่ capture ไว้ในตอนแรก ให้โปรแกรมทำการคลิกได้เลย โดยคำสั่ง autopie.mouse.click แล้วก็ทำงานอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนครบ 9 หลุม เมื่อครบ 9 หลุมก็จะกลับมาเริ่มใหม่ที่หลุมแรก และทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ โปรแกรมจะหยุดทำงานก็ต่อเมื่อหลุดจากลูป while โดยเงื่อนไขก็คือจำนวนเวลาเป็นวินาทีโดยประมาณ โดยเราสามารถตั้งค่าให้โปรแกรมทำงานนานเท่าไหร่ก็ได้ แต่เวลาที่ทำงานจริงอาจจะมีความคลาดเคลื่อนเล็กน้อยครับ